เขาหายดิ ใครไปไหน ใครไปไหน ลองหาสิ ลองหาสิ เขาไปไหนกันบอกเนี่ย ไปไหนกันหมด ฮะ พี่หายไปไหน ไปดูสิ ลงน้ำหรือเปล่า ไปดูสิ ไปดูดิ เออ ตัวเองติดมาเล่นน้ำสายยางอยู่อ่ะ เออ เขาหายแล้วอ่ะ ไปดูสิ เร็วเร็ว เห็นไหม ไปดูสิ เออ เขาหายดิ ไปดูสิ เร็ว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  <coughs> อ่ะ แล้วทำไมหนูไม่ลงไปกับเขาล่ะลูก อ่ะ ลงไปสิคะ ลงไปเนี่ย พี่ขวัญกับพี่ไพลินอยู่อะ เร็ว ลงไปหาพี่เร็ว ไป เฮ้ย ลาข้าตะเล่นน้ำสายยางหลายอ่ะ เฮ้ย เจอเขามาเล่นน้ำในบ่อน่ะ จื้อมันบ่